พี ดี ยี่สิบ วัตต์ รุ่น DS BN หก มีระบบป้องกัน ชาร์จเร็ว ผลิตจากประเทศจีน ผ่านการตรวจสอบแล้ว Quick Charge รับประกัน สิบสอง เดือน น้ำหนัก ห้าสิบเจ็ด กรัม ไฟเข้า หนึ่งร้อยถึงสองร้อยสี่สิบ โวลต์ ไฟออก Type C ห้า โวลต์ สาม แอมป์ เก้า โวลต์ สองจุดสอง แอมป์ สิบสอง โวลต์ หนึ่งจุดหกเจ็ด แอมป์ ยี่สิบ วัตต์สูงสุด พี พี เอส ดี ซี สามจุดสาม โวลต์ ถึง สิบหนึ่ง โวลต์ หนึ่งจุดแปด แอมป์ Import โดย Dissing Thailand ผลิตจากประเทศจีน ผ่านมาตรฐาน มีมอก พอร์ต C พี ดี ยี่สิบ วัตต์ อี ยู Plug ชาร์จอะไรได้บ้าง ชาร์จแบบ Power Delivery ได้ ที่ขึ้นเขียวๆก็คือชาร์จได้ทั้งหมด ที่ ห้า โวลต์ ชาร์จได้สูงสุดเท่าไหร่ สามจุดสาม แอมป์ สามจุดสี่ แอมป์ สามจุดห้า แอมป์ ทำได้สูงสุดที่ สี่จุดแปด โวลต์ สามจุดสามแปด แอมป์ สิบหกจุดสาม วัตต์ ที่ เก้า โวลต์ ทำได้สูงสุด สองจุดสาม แอมป์ สองจุดสี่ แอมป์ สองจุดห้า แอมป์ สองจุดหก แอมป์ สองจุดเจ็ด แอมป์ สองจุดแปด แอมป์ ทำได้สูงสุดที่ ยี่สิบสามจุดเก้า วัตต์ ที่ แปดจุดห้า โวลต์ สองจุดเจ็ดแปด แอมป์ ที่ สิบสอง โวลต์ ชาร์จได้สูงสุดเท่าไหร่ หนึ่งจุดหก แอมป์ หนึ่งจุดเจ็ด แอมป์ หนึ่งจุดแปด แอมป์ หนึ่งจุดเก้า แอมป์ สอง แอมป์ สองจุดหนึ่ง แอมป์ สองจุดสอง แอมป์ ชาร์จได้สูงสุดที่ ยี่สิบสี่ วัตต์ ที่ สิบหนึ่งจุดหนึ่ง โวลต์ สองจุดหนึ่งเก้า แอมป์ ยี่สิบ โวลต์ ชาร์จไม่ได้ ค่าไฟไม่เรียบที่โหลด สามจุดสอง แอมป์ สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อย มิลลิโวลต์ ผมจะลดโหลดลงมาให้เหลือศูนย์ ที่โหลด ศูนย์ มิลลิแอมป์ค่าไฟไม่เรียบอยู่ที่สูงสุด หกสิบ มิลลิโวลต์ แสดงว่าหัวชาร์จนี้ ค่าไฟเรียบอยู่ในเกณฑ์ดี ลองชาร์จ Redmi ไนน์ ที แบต หก แอมป์ ที่ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ ไฟ ห้า โวลต์ค่อยๆดีขึ้นมา เมื่อมีการสื่อสารพูดคุยกับโทรศัพท์แล้ว ชาร์จที่ หกจุดห้า โวลต์ สองจุดสาม แอมป์ สิบห้า วัตต์ ผมจะถอดปลอกพลาสติกออก ผมจะทดสอบสูงสุดที่ ยี่สิบ วัตต์ ที่ สิบหนึ่งจุดเก้าเก้า โวลต์ หนึ่งจุดหกเจ็ดเก้า แอมป์ เป็นเวลา สาม ชั่วโมง ถ้าหากว่าไฟไม่ตกก็น่าจะทนทานครับ อุณหภูมิห้องที่ทดสอบอยู่ที่ สามสิบ องศาเซลเซียส ผ่านไป สาม ชั่วโมง ยี่สิบ นาที ยี่สิบ วัตต์เท่าเดิม อุณหภูมิหัวชาร์จสูงสุดอยู่ที่ เจ็ดสิบสี่ องศาเซลเซียส Switching Chip เก้าสิบสี่ องศาเซลเซียส Synchronous Rectifier Chip แปดสิบสอง องศาเซลเซียส C Primary ตัวที่สอง เจ็ดสิบสอง องศาเซลเซียส C Primary ตัวที่หนึ่ง หกสิบแปด องศาเซลเซียส L ที่ฝังระหว่าง C Primary ตัวที่หนึ่งกับ C Primary ตัวที่สอง หกสิบแปด องศาเซลเซียส หม้อแปลง แปดสิบ องศาเซลเซียส C Secondary หกสิบเก้า องศาเซลเซียส จะวัดไฟว่าไฟบ้านได้รั่วออกมายังฝั่งผู้ใช้งานหรือยัง การวัดจะต้องวัดเป็นไฟ ดี ซี กระแสตรงเท่านั้น ถ้าวัดเกิน สิบ โวลต์ก็เริ่มอันตราย ถ้าวัดเกิน หนึ่งร้อย โวลต์ก็แสดงว่าไฟบ้านได้ทะลุออกมายังฝั่งผู้ใช้งานแล้ว วัดไม่ขึ้น วัดไม่ขึ้น แบบนี้ก็ยังไม่ได้ทะลุออกมาครับ การวัดจะต้องวัดขณะที่หัวชาร์จยังสามารถชาร์จได้ ลองถอดออกมาดู ต่อสายไฟเข้ามา แล้วก็มีซิลิโคนใส่ไว้เต็ม ไฟบ้านจะเข้ามาที่ สองขั้วนี้ ผมได้ถอด C ตัวนี้ออกมา แล้วก็ C primary ตัวนี้ออกมา วงจร Low Pass Filter ประกอบด้วย C และ R สองตัว ทั้งสามตัวนี้จะต่อขนานกัน ส่วนอีกขั้วหนึ่งจะผ่าน เอ็น ที ซี เพื่อลดแรงดันไฟกระโชก จากนั้นก็มาผ่านฟิวส์ จากนั้นก็จะมาเข้าที่ bridge diode bridge diode ก็จะแปลงไฟสลับให้เป็นไฟตรง มากดประจุไว้ที่ C สองตัวนี้ ก็คือสองตัวนี้ C สองตัวนี้ก็คือ C กรองไฟเรียบ primary โดยขั้วลบจะผ่าน L ตัวใหญ่ มาเข้าขั้วลบที่ C primary ตัวที่สอง ส่วน L ชิปตัวนี้ต่อขั้นระหว่างขั้วบวกกับขั้วบวกของ C primary ดังนั้น ground ในฝั่ง primary จะไม่ต่อกับขั้วลบของ bridge diode โดยตรง R ตัวนี้ต่อคร่อมอยู่กับ L ตัวใหญ่ ตัวนี้เป็น switching chip R current sensing หรือ R shutdown ก็จะต่อ สอง ตัวขนานกัน เข้าที่ขา C ไดโอดตัวนี้จะแปลงความถี่จากขด auxiliary มาเป็นแรงดันไฟบวก แล้วส่งมาให้ที่ขา สอง วี ดี ดี เพื่อให้ switching chip ได้สามารถทำงานต่อไป ส่วน R start จะอยู่ภายใน switching chip R สอง ตัวนี้ต่อคร่อมระหว่างไดโอดกับขา drain เพื่อแอบยุบไฟยอดแหลมที่ขา drain วงจร snubber ก็จะมีทั้งหมด สี่ ตัวก็คือ หนึ่ง ไดโอด สอง R สาม R สี่ C ทำหน้าที่ยุบไฟยอดแหลม C กรองความถี่สูงให้ขา สอง วี ดี ดี แล้วก็ C กรองไฟเรียบ auxiliary กรองไฟเรียบให้ที่ขา สอง วี ดี ดี R current sensing หรือ R shutdown สอง ตัวต่อขนานกัน ต่อเข้าที่ขา สี่ ซี เอส C ต่อคร่อมอยู่ที่ขา drain กับขา ซี เอส และยังอนุกรมกับ R current sensing ลง ground เพื่อแอบทำเป็นวงจร snubber เสริม ฝั่งนี้เป็นฝั่ง primary หรือฝั่งไฟบ้าน ส่วนฝั่งนี้เป็นฝั่ง secondary หรือฝั่งผู้ใช้งาน Opto ทำหน้าที่เชื่อมโยงทางแสงระหว่างฝั่ง secondary และฝั่ง primary C กรองความถี่สูงต่อคร่อมระหว่างขา C และ E ของ Opto ขา สาม Feedback ควบคุมโดยขา C ของ Opto C ตำแหน่ง ซี วาย วัน ตัวนี้ใช้ C แบบปลอดภัยสูง ตรงนี้จะมีแผ่นกั้น ระหว่างฝั่ง Secondary และฝั่ง Primary ไฟจะรั่วออกมาดูดคนได้ทั้งหมด สาม ทางด้วยกันก็คือ หนึ่ง C ตำแหน่ง ซี วาย วัน สอง Opto สาม ช่องว่างระหว่างฝั่งไฟบ้านและฝั่งผู้ใช้งาน สี่ หม้อแปลง หม้อแปลงตัวนี้ใช้แบบความปลอดภัยสูง ต่อไปฝั่ง Secondary หรือฝั่งผู้ใช้งาน Synchronous Rectifier Chip ทำหน้าที่แปลงความถี่จากขดให้เป็นแรงดัน ground ออกที่ขา หนึ่ง และขา สอง Secondary Equal ก็จะกลายเป็นไฟบวก มาเก็บประจุไว้ที่ C Secondary ด้านบนนี้ ซี เก้า ต่อคร่อมอยู่ที่ขา สี่ วี ซี ซี และขา สาม วี ดี ดี C และ R สอง ตัวนี้ต่ออนุกรมกัน ทำหน้าที่เป็น snubber ยุบไฟยอดแหลมให้ขด Secondary โดยต่อคร่อมอยู่ที่ขา drain ลง ground R สอง ตัวนี้ต่ออนุกรมกันทำหน้าที่แบ่งแรงดันหรือตั้งไฟให้ขาแอนโนดของ Opto และ R ตัวนี้ยังทำหน้าที่จำกัดกระแสให้ขาแอนโนดด้วย R ตัวนี้ทำหน้าที่ถ่วงไฟ ตรงนี้ก็จะเป็นแผงพอร์ต USBC ด้านนี้ก็ไม่มีอะไร ส่วนแผงอีกด้านก็จะมีอุปกรณ์ ตัวนี้คือ ยู เอส บี Type C Charging แบบ พี ดี และ พี พี เอส C กรองไฟเรียบให้ขา หนึ่ง Volt Power C กรองไฟเรียบให้ขา แปด V bus R และ C ต่ออนุกรมกัน C เข้าที่ขา สาม โวลต์ feedback R ลง ground R สองตัวนี้ต่ออนุกรมกันทำหน้าที่แบ่งแรงดันหรือตั้งไฟให้ขา สาม โวลต์ feedback สัญญาณจากพอร์ต C Data บวกเข้าที่ขา สี่ Data ลบเข้าที่ขา ห้า ซี ซี วัน เข้าที่ขา หก ซี ซี ทู เข้าที่ขา เจ็ด ทำให้ ยู เอส บี Charging Controller รู้ว่าจะต้องจ่ายไฟออกที่ขา V-bus เท่าไหร่ เพื่อให้ได้ตามที่มือถือที่มาชาร์จด้วยต้องการ ส่วนสัญญาณอีกทางก็จะออกที่ขา สอง Opto พุ่งออกจากแผงเข้าที่ตรงนี้ แล้วก็พุ่งตรงไปยังขาคาโทดของ Opto ทำให้ Opto ครบวงจร เปล่งแสงออกไปที่ฝั่งรับ Primary สัญญาณที่ขา C ก็จะถูกดึงลง ground ทำให้สัญญาณไฟที่ขา สาม Feedback เกิดการเปลี่ยนแปลง เป็นลักษณะความถี่ on off ทำให้ Switching รับรู้และจ่ายกระแส เพื่อไฟจะได้ไม่ตก ถอดหม้อแปลงออกมาดู พี ดี ยี่สิบ วัตต์ ข้างในไม่มีเหล็กถ่วงไม่มีอะไร ฝั่งไฟบ้านก็จะมีอยู่สองขดก็คือขด Primary และขด Auxiliary ขด Primary นี้ขาดตอนถอดครับ ส่วนฝั่งผู้ใช้งานก็จะมีอยู่หนึ่งขดก็คือขด Secondary หม้อแปลงนี้เป็นแบบปลอดภัยสูง หนึ่ง สอง สามรอบเท่า UGREEN รุ่น ซี ดี หนึ่งสองสอง โครงหม้อแปลงตัวนี้แกะง่ายมาก โครงหม้อแปลงสังเกตดูจะมีร่องตรงกลางชัดเจน หนึ่ง หลังจากหนึ่งรอบก็จะมี ขดลวด อีกนิดนึง พันผ้าเทปหนึ่งรอบแล้วก็สายลวดขึ้นไปข้างบน ตรงนี้ผ้าเทปถลอกแต่ไม่มีผลต่อความปลอดภัยเพราะมันอยู่ด้านนอก หนึ่งรอบ ดึงออกมา หนึ่ง สอง สาม แปด สิบเก้า ยี่สิบ ขด primary ยี่สิบรอบ ตรงขด auxiliary ขานี้ แอบทำเสาอากาศไว้นิดนึง สังเกตเสาอากาศนี้จะทำมาแบบสั้นๆ เพราะว่าถ้าทำยาวก็อาจจะข้ามไปยังฝั่งผู้ใช้งานจนเกิดอันตรายได้ อันนี้ทำมาสั้นๆ เหมือนกับ UGREEN รุ่น ซี ดี หนึ่งสองสอง หนึ่ง สองรอบ ต่อไปขด auxiliary ตัดที่ขานี้ออก สองเส้นต่อขนานกัน หนึ่ง สอง สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า สิบเก้า แล้วติด ยี่สิบ ยี่สิบหนึ่งรอบ สองเส้นคู่ ยี่สิบหนึ่งรอบ ดูเหมือนว่าปลายสายจะไม่ได้แตะกับอะไร น่าจะเป็นเสาอากาศสองเส้นคู่ หนึ่ง สองรอบ ต่อไปขด secondary หรือขดผู้ใช้งาน จะมีฉนวนพันเพิ่มอีกชั้นหนึ่งเพื่อความปลอดภัยสูง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกรอบ หนึ่ง ผ้าเทปนี้เป็นแบบอย่างหนา ขด auxiliary พันสองเส้นขนานกัน จะตัดออกก่อนเพื่อจะได้เอาผ้าเทปออก ผ้าเทปอย่างหนาแกะออกง่าย หนึ่งรอบ ต่อไปนี้ก็จะเป็นขด auxiliary หนึ่ง สอง สาม สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบเจ็ดรอบ หนึ่งรอบ สองรอบ เส้นนี้ต่อเข้าขานี้ เส้นนี้ต่อเข้าขานี้ ผมตัดออกจากขานี้ หนึ่ง สอง ห้าสิบ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสามรอบ สรุปขด primary จะมีสองครึ่งก็คือครึ่งแรกกับครึ่งหลัง โดยจุดนี้จะเป็นจุดพักสาย และขาที่หลุดไปก็คือขานี้ เสียบลงไปแบบนี้ก็จะหน้าตาประมาณนี้ ขด primary ศูนย์จุดสองแปด มิล ขด auxiliary ศูนย์จุดหนึ่งห้า เสาอากาศสองเส้นต่อขนานกัน เส้นละ ศูนย์จุดหนึ่งห้า มิล ขด secondary หรือขดผู้ใช้งาน วัดทั้งเปลือก ศูนย์จุดเก้าห้า มิล เมื่อปอกสายออกแล้ว เส้นผ่าศูนย์กลาง ศูนย์จุดเจ็ดห้า มิล ขั้วทางเข้า ไฟ เอ ซี วงจร Low Pass Filter ศูนย์จุดหนึ่ง ไมโครฟารัด สองร้อยเจ็ดสิบห้า โวลต์ เอ ซี สามร้อยสิบ โวลต์ เอ ซี และ R ด้านใต้ C อีกสองตัว ค่า ห้าจุดหนึ่ง เมกะโอห์ม ทั้งสามตัวนี้ต่อขนานกัน เอ็น ที ซี ป้องกันแรงดันไฟกระโชก ฟิวส์ขนาด สอง แอมป์ สองร้อยห้าสิบ โวลต์ L คั่นระหว่างขั้วลบของ C Primary ทั้งสองตัว ค่า ศูนย์จุดสี่ห้า มิลลิเฮนรี่ หนึ่งจุดสี่ โอห์ม Primary Smoothing Capacitor สิบห้า ไมโครฟารัด สี่ร้อย โวลต์ สองตัวต่อขนานกันโดยมี L คั่น ตัวนี้เป็นตัวที่หนึ่ง ตัวนี้เป็นตัวที่สอง L ตัวนี้คั่นอยู่ระหว่างขั้วลบ และมี L shift คั่นอยู่ระหว่างขั้วบวก L ที่คั่นอยู่ระหว่างขั้วบวก ค่า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง โอห์ม ไดโอด Bridge Rectifier Auxiliary Smoothing Capacitor ค่า สิบ ไมโครฟารัด ห้าสิบ โวลต์ R ค่า ห้าจุดหนึ่ง เค ต่อคร่อมอยู่ที่ L ตัวใหญ่ C ค่า หนึ่ง นาโนฟารัด กรองความถี่สูงให้ที่ขา C ของ Opto Auxiliary Diode ค่า เอฟ เจ็ด R สองตัวต่ออนุกรมกันค่า หนึ่งจุดห้า เมกกับ หนึ่ง เมก ต่อคร่อมอยู่ที่ไดโอดและขา drain วงจร snubber ยุบไฟยอดแหลมก็จะมีอยู่ สี่ ตัว หนึ่ง ไดโอดเบอร์ เอ เจ็ด สอง อาร์ ร้อยโอห์ม สาม อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ เค สี่ C ค่า หนึ่ง นาโนฟารัด C สอง ค่า หนึ่ง ไมโครฟารัด กรองความถี่สูงให้ขา สอง วี ดี ดี Current Sensing Resistor หรือ Shutdown Resistor ค่า สอง โอห์ม สอง ตัวต่อขนานกัน ต่ออยู่ที่ขา สี่ ซี เอส ซี เอ ค่า สามสิบสาม ปิโกฟารัดต่อระหว่างขา drain กับขา ซี เอส และอนุกรมกับ Current Sensing Resistor เพื่อแอบทำเป็นวงจร Snubber Switching Chip Switching Chip หม้อแปลง ยี่สิบ วัตต์ ซี วาย วัน ค่า หนึ่ง นาโนฟารัด สี่ร้อย โวลต์ วาย วัน Synchronous Rectifier Chip ซี เก้า ค่า หนึ่ง ไมโครฟารัดต่ออยู่ที่ขา สี่ วี ซี ซี และขา สอง วี ดี ดี ของ Synchronous Rectifier Chip วงจร Snubber ของขด Secondary C ค่า สองจุดสอง นาโนฟารัด R ค่า สิบ โอห์ม C ต่อลง ground R ต่ออยู่ที่ขา drain หรือขั้วของขด Secondary R สองตัวต่ออนุกรมกัน หรือตั้งไฟให้ขาแอนโนดของ opto ค่า หนึ่ง เค และ ห้าจุดหนึ่ง เค และ R ตัวนี้ยังทำหน้าที่จำกัดกระแสให้ขาแอนโนดของ opto ด้วย อาร์ สิบสอง ค่า ห้าจุดหนึ่ง เค เป็น R ถ่วงไฟ Auxiliary Smoothing Capacitor ค่า หกร้อยแปดสิบ ไมโครฟารัด สิบหก โวลต์ ยู เอส บี Charging แบบ พี ดี และแบบ พี พี เอส พอร์ต C Ground V bus ซี ซี วัน Data บวก Data ลบ Sideband Use หนึ่ง V bus Ground ด้านล่าง Ground V bus ซี ซี ทู Data บวก Data ลบ Sideband Use ทู V bus Ground แผงพอร์ต ยู เอส บี C V บวกจะเข้าที่พอร์ต C ที่จุดนี้ และสัญญาณ feedback จากพอร์ต C ก็จะออกมาลงที่ตรงนี้ นี่คือด้านหลังของแผงพอร์ต ยู เอส บี C ยู เอส บี Charging แบบ พี ดี และ พี พี เอส ซี แปด ค่า สิบ ไมโครฟารัดกรองไฟเรียบให้ขา V Power ขา หนึ่ง ซี เก้า ค่า สิบ ไมโครฟารัดกรองไฟเรียบให้ขา V bus เป็นไฟส่งออกไปชาร์จ เป็นขนาดต่างๆ ตามที่มือถือต้องการ ซี เจ็ด ค่า หนึ่งร้อย นาโนฟารัดกับ R ค่า หนึ่ง เค ต่ออนุกรมกัน ขา R นี้ลง ground ส่วน C นี้ต่อเข้าที่ขา สาม โวลต์ feedback R ค่า สามสิบสาม เค และค่า ศูนย์หนึ่ง ดี ทำหน้าที่แบ่งแรงดันหรือตั้งไฟให้ขา โวลต์ feedback สัญญาณการสื่อสารเข้าที่พอร์ต C Data บวกเข้าที่ขา สี่ Data ลบเข้าที่ขา ห้า ซี ซี วัน เข้าที่ขา หก ซี ที ทู เข้าที่ขา เจ็ด จากนั้นพูดคุยกันระหว่าง ยู เอส บี Charging Controller กับมือถือ หลังจากคุยกันเสร็จเรียบร้อย ก็ส่งขนาดไฟออกที่ขา V bus เพื่อให้ได้ไฟที่แรงและชาร์จเร็วตามมือถือต้องการ บอร์ดด้านหน้า บอร์ดด้านหลัง
สรุปข้อดีของหัวชาร์จตัวนี้คือ หนึ่ง ค่าไฟเรียบดีกว่า UGREEN รุ่น ซี ดี หนึ่งสองสอง สอง ถึงแม้ว่าขั้วนี้จะเป็นแบบ อี ยู ปลั๊กแต่เขาทำหัวมาใหญ่ เมื่อเสียบก็แน่น สาม หัวชาร์จโดยรวมแล้ว น่าจะดีกว่า UGREEN รุ่น ซี ดี หนึ่งสองสอง สี่ สามารถทำวัตต์ได้ตามที่ระบุไว้ ห้า หม้อแปลงใช้แบบปลอดภัยสูง และยังมีเสาอากาศ หก C ตำแหน่ง C ไว วัน ใช้ C แบบปลอดภัยสูง หัวชาร์จนี้น่าจะมีความทนทาน ส่วนข้อเสียดูเหมือนว่าจะไม่มี
คำเตือนการเล่นโทรศัพท์ขณะนอน อาจเกิดอันตรายถึงชีวิต ดังนั้นควรทำเบรกเกอร์กันดูด เมื่อเกิดไฟรั่ว เบรกเกอร์กันดูดก็จะตัดไฟสองเส้น ทำให้ปลอดภัยครับ ส่วนวิธีการทำผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ความคิดเห็นด้านใต้วิดีโอครับ